ครับเพื่อให้ชัดเจน ไปเลยนะครับเรามาดูเครื่อง 411 เครื่องจีน เครื่อง 411 นะครับเรามาดูน้ำหนักของเครื่องตัวเครื่องอย่างเดียวนะครับ ตัวหางเนี่ยหางเดิมหางเท่าไหร่ก็ประมาณ7กิโล6กิโลนะครับส่วนมากของหางเครื่องตัดหญ้านะครับ เรามาดูเครื่องดูตัว นี้ให้ชัดเจนนะครับ เนี่ย ตัวเครื่อง น้ำหนัก 3.6 โลนะครับเครื่องจีนตัวนี้ 3.6 โลกรัม 3.6 กิโล รวมไปนี่ไป เป็นเนี่ย 3.5 3.6 อ๋อ ขึ้นไปด้วย แรงกดมันดึงลงนะครับ 3.3.8 3.3 33 ตีไป 3.4 แล้วกันนะ 3.4 นะตัวนี้ เครื่องจีน แล้วก็เราก็มาตามมาด้วยเครื่อง จีนอีกตัวหนึ่ง เป็น NP35 หรือ G35 นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง4จังหวะนะครับ เมื่อกี้ 3.4 ตัวนี้ 3.6 นะครับ4จังหวะ 3.6 ประมาณ 3.6 3โล6กับ3โล4นะครับ ใกล้เคียงกันนิดเดียว นะครับ ส่วน มอเตอร์นะครับเราเปลี่ยนมอเตอร์ใส่เข้าไปกำลังน้อยกว่าเครื่องยนต์ กำลังจะพอๆกับ4จังหวะนะครับตัวนี้ นะครับอันนู้น 3.6 นี้ 3.4 เรามาดูมอเตอร์นะครับ 2.4 นะครับน้อยกว่า1กิโลกรัมนะครับเบาลงไปอีก1กิโลนะครับ เบาลง1โล นะครับสำหรับตัว เครื่อง นะครับ แบบนี้นะครับ เบาลง1โลถ้าเป็นเครื่องนี่ น้ำหนักจะอยู่ที่ 3.4 ถ้าใส่เครื่อง4จังหวะก็เป็น 3.6 นะครับ ถ้าตัวนี้ 2.4 เนาะ ตัวนี้ 2.4 2.4 2.5 นะครับ 2.4 2.5 นะครับ ก็ เป็นเครื่องตัดหญ้าที่แปลงมาใช้สำหรับตัว แบตเตอรี่นะครับลิเธียม นะครับ เราลดน้ำหนักลง1กิโลนะครับแต่เราต้องไปเพิ่มน้ำหนักของแบตเตอรี่อีก นะครับ แบตเตอรี่ที่ต้องไปสะพายอยู่ที่หลังนะครับ3โล3นะครับตัวนี้3โล3นะครับ แบตเตอรี่ที่ต้องไปสะพายแบกภาระอยู่ที่หลัง3กิโล3 3โล3อยู่ตรงหลังส่วนกลางของแกนกระดูกไม่เป็นไรครับแกนสันหลัง น้ำหนัก balance แต่เครื่องเนี่ยสะพายอยู่ด้านข้างนะครับน้ำหนักจะ ลดลงนะครับ ก็เอามาให้ดูแค่นี้นะครับเผื่อท่านสงสัยนะครับกังวล ว่าจะทำไปทำไมนะครับตรงนี้อยู่ที่ความชอบนะครับ คนที่ชอบก็ ทำคนที่ไม่ชอบก็อย่าได้หาทำนะครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการชั่งน้ำหนักเครื่องตัดหญ้าสะพาย นะครับและมอเตอร์ตัดหญ้าสะพาย350 วัตต์ 5,000 รอบนะครับ